เช้ามาก่อนเข้าแถวมีตติ้งเฮ็ดงาน คุณแม่ก็ย่างแต่แล่นแต่แล่นอ้อมโรงงานซะก่อน จักอีหยังดอกแต่ละมื้อนี่ ขอให้ได้ย่างเลาะว่าแม่นเจ้าของเป็นเจ้าของโรงงาน <laughs> ระหว่างย่างไป ตาก็เหลือบไปเห็นต้นอีหยังบุนี่หญิง เขาเอิ้นต้นอีหยังนี่หือ เอายาย เฒ่าจนฮอด 35 36 แล้ว เจ้าคือบ่รู้ว่าต้นอีหยัง เอา อายุหลายบ่ได้การันตีว่าสิฮู้จักอีหยังทั่วไปเด้ <laughs> หญิงเอ้ย ละเบิ่งตาฉันเหลือบไปเห็นฮังมดแดง แต่ว่าฉันท้องไง ฉันเข้าแหย่บ่ได้ดอก บอกอาลีกับจุฬามาแหย่ดีบ่วะ แต่อยากอยากเด้ <laughs> ฮังมีแต่อ้นต้นเอ็นเตียนใหญ่ๆเลย เป็นตามีไข่หลายว่ะ พอแต่ยืนอ่านกินฮังมดแดงแล้วๆ เฮาก็สิมุ่งหน้าไปโลดหัวหน้าเลยค่ะ เพราะว่าหยังวะติ ฉันก็ได้สั่งได้บอกหัวหน้ากับพี่ยานั่นล่ะ เพราะว่าลาวกลับบ้านสวนแม่นบ่ ก็บอกว่าพี่ยา เด็ดใบตองเอาแค่หางนะ มาให้หนูสักสองสามใบ คำว่าสองสามใบหญิงเอ้ย ถุงบักใหญ่ ฉันสิหมกแค่หมกเดียวจังซี่นะ สองสามใบละเบิ่งสู เมนูต่อไปเพื่อให้ใบตองมันเบิด สิบ่ได้หมกหน่อไม้ซั่นติ <laughs> ก็บ่ดอกว่า เฮาก็ต้องถามเพื่อนๆก่อนว่ามีผู้ใดแบ่งเอาบ่ คันบ่มีผู้ใดแบ่ง เฮาก็สิเอาเมือบ้านเบิด ได้ใบตองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัดภาพมาที่เวลาเลิกงานบัดนี้ คุณแม่ก็สิไปหาเปิดหาไงคลังสมบัติคือเก่า เอาคลังสมบัติคือหกแท้ เออ จักอีหยังดอกอึ้งตึงอยู่ เดี๋ยวใกล้คลอดเนี่ย ฉันสิเคลียร์เอาให้มันเบิด <laughs> ก็ได้ไข่มดแดงพันปีก็เอามาละลายไว้ แล้วเฮาก็สิย่างแต่แล่นแต่แล่นมาหน้าห้อง มาหดเคียยานาง โอ้ย ละเบิ่งกอยานาง เคียยานางก็บ่ได้มีแค่ยานางเด้สู จักอีหยังมาหลากจากจ่ายเสียบไว้ทั่วทีป ซื้อผักหยังมาแต่ตลาดเหลือก็ไปเสียบไว้ได้ฉัน และนั่นมีฮอดเบี้ยบักนาว <laughs> แต่ว่ามื้อนี้ฉันก็สิเด็ดเอาใบโหระพาจักสองสามใบ เอฟซีก็สิว่าเนาะ ยาย มีส่ำนั้นเจ้ายังไปเบียดเบียนมันอยู่เนาะ เอาก็พอดี ฉันมีเห็ดเข็มทองซื้อมาตั้งแต่หลายมื้อแล้วล่ะ แล้วก็มีผักบุ้ง แล้วก็บักพริกหยวกใหญ่ของน้องออฟเอามาให้ เฮาก็สิเอาผักย่างต่างหญ้าต่างๆมาทำการล้าง หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาพริกแห้งกับหอมแดงมาทำการโขลกการตำไว้แบบนี้ แล้วก็เตรียมภาชนะบัดนี้ เอาพริกแห้งกับหอมแดงที่เฮาโขลกเฮาตำไว้ลงไป แล้วก็ใส่ไข่มดแดงที่เฮาละลายไว้ แล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไปเลยค่ะ จุกๆ สามหน่วย แล้วก็ปาดเห็ดเข็มทองลงไปจักกำน้อยๆนั่นน่ะ ปาดเคิ่งเด้อ หลังจากนั้นคุณแม่ก็สิทำการปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า 2 ช้อน แล้วก็ผงโมโน แล้วก็น้ำปลาส่ำนี้ล่ะ แล้วก็สิมาทำการคนๆ โคเล่โคเล่ ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากัน แล้วเฮาก็สิใส่ใบโหระพาที่เฮาเด็ดมาจากหน้าบ้านมาหั่นละสองสามใบ <laughs> แล้วก็บักพริกหยวกที่น้องออฟเอาให้ค่ะ ใส่เป็นลูกโดด ยาย เจ้าคือบ่เฮ็ดเป็นห่อหมกดีๆ หญิงเอ้ย ฉันมีความสามารถส่ำนี้ล่ะ เอาสู พอแต่ตอกไข่แบบนี้น้ำมันก็หลายเนาะ ฉันลองเฮ็ดเป็นหมกแล้ว น้ำย่อยถิ่มเบิดค่ะ <laughs> ฉันเลยได้เฮ็ดแบบนี้ เอาบอกแล้ว ช่องเฮาบ่เน้นสวยงาม เน้นกินได้ เน้นความอุจุอาจะค่ะ เฮาก็สินึ่งไว้ประมาณจัก 20 นาที กะว่าทุกอย่างสุกแล้วค่ะ หลังจากนั้นคุณแม่ก็ไปเปิดไปไงไปพ้อแมงจีนูนนั่นล่ะ ก็สิเอามาทอดจักสองสามโต มีแมงจีนูนแล้วก็บ่แล้ว ก็ทอดแมงจีเหลี่ยมอีก บ่ได้ทอด คั่วเอา <laughs> แมงจีนูนพอแต่ทอดแล้ว เฮาก็สิมาทำการปรุงรสคือเก่า ใส่รสดี ผงโมโน แล้วก็ซอส คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน กินกับข้าวเหนียวนัวดีบ่คัก แนวกินมีสองอย่างแล้วบ่แล้วเด้ มื้อนี้ฉันก็สิมาทำการผัดผักบุ้งอีก เนี่ยหญิง ผักบุ้งที่น้องออฟเอามาฝาก หญิงเอ้ย อ่อนดีบ่คัก มื้อนี้เมนูที่ฉันกินมันก็สิเป็นเมนูข้าวเหนียวเด้ แต่ว่าฉันสิบอกเลยว่าข้าวเหนียวน่ะคุยกันกับผัดผักบุ้งเข้ากันดีบ่คักเลย มื้อนี้อ้ายก้อนแก้วก้อนคำนางก็เลิก 2 ทุ่ม แต่ว่าแนวที่เพิ่นอยากก็หมกไข่มดแดงนั่นล่ะ แต่ว่าเมียนี่อยากกินอิหยังฮู้บ่ อยากกินตำบักหุ่งค่ะ แต่ว่าปัญหามันบ่มีบักหุ่ง ฉันก็เลยสิมาตำหยังวะติ ตำเห็ดเข็มทองค่ะ <laughs> ตำเห็ดเข็มทองมื้อนี้ฉันก็สิตำใส่ผักบุ้งนำ แล้วก็ใส่หอยเชอรี่สีทองที่เพื่อนชายเก่งกาจเอามาให้ตั้งแต่ปีใหม่พุ้นล่ะ ก้อนแก้วก้อนคำถามว่ามักกินนำฉันบ่เมนูเห็ดเข็มทอง นางบอกว่านางบ่ค่อยมักปานใด นางว่ามันติดแข้วแหม แต่สำหรับฉัน ฉันว่ามันกรุบๆดีแหมหญิง มันหยำกึดๆ ตำเห็ดเข็มทองมื้อนี้ก็คล้ายๆตำบักหุ่งทั่วไปเลยค่ะ แต่ว่าก็คือเก่าคือเดิม ปูดองเฮาก็สิมาทำการลวกซะก่อน เพื่อความถูกสักขลักษณะอันมาใหม่ ฉันเว้าถืกบ่ บ่ถืกก็บ่ต้องกลับไปแก้ค่ะ เพราะว่าหยังติ FC ฉันเก่งกะด้อ อันใดฉันเว้าผิด อันใดฉันเว้าปิ้นท้อง แก้ให้ฉันเบิดค่ะ เอาสู เฮ็ดคลิปให้เบิ่ง ตัดคลิปให้เบิ่ง พากย์คลิปให้เบิ่งก็เมื่อยพอแฮงแล้ว คันเว้าหยังอุจุอาจา เว้าหยังผิดตำป่าตำเมี่ยงก็แก้ซอยกันตั๊ว นั่งเบิ่งคลิปนำกันอยู่เนาะ <laughs> มื้อนี้อ้ายก้อนแก้วก้อนคำนางก็เลิก 2 ทุ่ม นั่งรถรับส่งส่วนสิมาฮอดก็เป็นชั่วโมงพู้นละ ก็ไล่ขายไปหาอาบน้ำอาบในคือเก่า ส่วนฉันก็จัดแต่งแบกบ่ายหาพาข้าวมาน้ำ หญิง ฉันมีเรื่องสิมาปรึกษาพวกเธอ ฉันเพิ่งท้องได้ 3 เดือนกว่าหนึ่งเด้ เป็นหยังฉันคือปวดหลังเร็วแท้ ตอนท้องน้องมิวฉันคือบ่ปวดคักปานนี้ มันเป็นอาการปกติบ่ แต่ว่าถามหมอ หมอก็ว่าปกติ เพราะว่าหยังติ ฉันท้องตอนอายุหลายแล้วเนาะสู ตอนฉันท้องน้องมิวมันก็แค่ 20 ปลายๆ แหม อันนี้มัน 36 แล้วเนาะ แต่มันก็บ่ได้ปวดแบบว่าแฮงเด้ มันปวดแบบว่าหม่องกลางหลัง ปวดจี๊ดๆ จังซี้นะ ฉันถามพวกเธอแหน่ ผู้ใดเคยเป็นบ่ มันสิปวดแบบนี้จนฮอด 9 เดือนบ่นี่ หรือว่ามันแค่ปวดช่วงนี้ เดี๋ยวมันก็เซา คือจั่งใด <laughs> แต่ว่าถ้าปวดๆ จังซี้ ฉันสินอนตะแคงบ่ได้เลยเด้ ถ้านอนหงายมันจั่งสิเซา มันก็สิไคแหน่แหม แต่ว่าพอได้นอนพักผ่อนแล้ว ตื่นยามมื้อเช้ามามันก็หายเด้ แต่ว่าช่วงใกล้ๆ หัวค่ำจังซี้ มันก็สิกลับมาปวดใหม่แหม ผู้ใดก็ได้เม้นมาบอกฉันแหน่ มันปกติแม่นบ่ <laughs> อาด ยาย เจ้าคือทุ่มทุนสร้างแท้ แนวกินมื้อนี้เจ้ามามาหลากจากจ่ายหลายอย่างแท้ เออ ฉันก็ว่าหลาย เฮ็ดไปเฮ็ดมาสี่อย่างเอาโลดสู ขนาดซุมื้อนี้ก้อนแก้วก้อนคำนางก็บอกฉันเด้ว่า เธอบ่ต้องเฮ็ดอิหยังหลายอย่างดอก คันบ่อยากเฮ็ดแนวกินก็ไปซื้อสำเร็จมา ฉันย้านเธอเมื่อยจังซี้นะ นางบอกว่านางบ่อยากให้ฉันเฮ็ดอิหยังหลาย แต่ว่าเอาจริงๆ หญิง ถึงสิเมื่อย ถึงสิปวดหลัง ถึงสิเป็นนั่นเป็นนี่ แต่ว่าใจฉันมันสู้แหม ฉันยังอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหม แม่นร่างกายเฮาสินอนอยู่ แต่ว่าในจิตใจฉัน ในกมลสันดานฉันยังอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่จั่งซี้แหม